ផងណាមិនអមចិនផងគេលក់តែផងនំអោយធ្វើនេះផង
แม่น นานบ้านตรา
នេះណាអទៅสู้แบบนั้น
บ้านแบบนั้น อืม
เนาะ មានអាស៊ូបែបនេះទៀត
บาท ไม่เป็นข้างเป็นข้างหลัง
បែបខ្លាំងហើយណមនុស្ស60គីឡូទៅទៀត
อืม
បើលឿននោះគឺទៅចូលមិន
บาท
វាកាន់មកវិញ
มันเป็นจุด
ចូលហើយនោះទៅយ៉ាងក៏ចូលណានោះចុះហើយ
บาท
ទៅមកនោះអឺអូមើលនេះគឺដូចតអុយទៅចូលរត់
อืม
គេតែជិះមកយ៉ាងប៉ុណ្ណោះហើយ
แม่น โจ้เลยเนาะขึ้น
ចូលនោះអឺហើយមែន
เออขึ้นเนี่ยโจ้ที่หลังแม่นนะ
ចូលហើយ
เรียกกัน
ប្រហែលដុំជើងចាំណែដាក់
ดู
ទៅបងទៅអីដាក់ក្នុង
នោះហើយ តែស្រាប់ហើយដែរនេះ
ហ៎
គេមានដូចស្រាប់តា
អឺអូតឹងហើយ
สั่งให้เกียร์หลังแม่น นี่ ดีมากเลยเนี่ยเห็นไหมพกพาแม่นะ
นี่บ่ รถตานี่ដាក់ក៏ជា เลย
นี่
បត់ដាក់
ใช่เฮ้ยเจ๊นี่เก็บ
ប្រ មាណដុំเนาะ
จังบ้านเด้งสังนี่ประมาณ400ตัวเนาะวะ
เออ
นี่ก็ดีเลยเนาะพกพาไปไหนสะดวกขึ้นจะนี่
เนาะ វាទៅណាទៅណីឆ្ងាយឆ្ងាយប៉ុន្តែជួយខ្លួនបាន
ใช่เนี่ยขึ้นจะนี่เก็บเมมด้วย
បើវាប៉ះ បន្លាបើសឹមសឹមយើងធ្វើយើង មកដល់ប្រទេស
เนาะ เออ แน่แม่นน่ะปืนเจียหลังแม่น
វា ជាងតដាច់ជុក
ใช่ เนาะพกพาตัวนั้นปลอดภัยเนาะ เดินทางไปไหนสะดวกไม่ต้องกังวลมีสูบพกพาเนาะ โอ้ เราเชิดค่ะ
នេះទៅអស់ចាញ់មកពីសូននឹងតិចនឹងតិចទៅ
นี่เนาะ ดัดอินเนาะเวียเจียแม่นน่ะ เยี่ยมเบียดเบียนกี้จะเนาะ
នោះហើយអូ
อ๋อเหมือนวันท่า
ខ្យល់វាមកពីនេះហើយខ្យល់មកពីនេះវក់ចូលស្រុក
บาท
កនាងកនុយគេពុងនេះក៏ងាជ្រើ
ดีเนาะไงคิด ได้ดีมากเลยแบบว่าบางคนน่ะ เอาแต่ประโยชน์ส่วนตนเนาะ
គេថាដិតសូនគេរ៉ាវយវាយវយវាយទៅគេថាទៅ នោះ
อ๋อใช่ใช่เขาบอกว่ากูจะเผาในที่ของฉันใครจะเป็นอะไรก็ช่างแต่ความคิดแบบโอ้แบบคิดถึงการไกลว่า สู้ไปคนโมไหมนะ
ណោះ
อืม
ពីដើមវាខ្យល់មកពីនោះ
บาท
មកតាដិតនៅនោះហើយបានទៅមិនកាយវិញ
อ๋อ
ឯនោះ
นี่หนู
មកគិតបានគិតជាវមិនបានទេឯង
เออ
នេះក៏មកប៉ះគេគុណក្មេងពេទ្យថាជា ចូលទៅក៏ស្លាប់ត្រេះអ៊ីលវា ដូចគ្នា
ดีเนาะ ก็เลยไปเอาฟืนจากนู่นมันน่ะ
វាថា នោះទៅ
รถบรรทุกมาเนาะ
នោះសូននោះសូនបងជីកតន
อ๋อแล้วก็บรถไอโน่ค่ะ ง่ายเราเนาะต้องเป็นกิโล
วงจังนะ
ด้วยความที่เกรงอกเกรงใจบ้านใกล้เรือนเคียงเนาะ
นี่นเราจะนำกรอยตรงนี้เราจะกรอยดอกหมดไอ้นี่ อิสราเอลโนชรอนเจออ
น้ำจะเลยขลา
จนวงดำปะดำเนี่ยตัวก็ได้รถดีกายได้อ้อยนู้
เธอลวกบ้างจ้ะ
ลกละให้
น้องขายบ้างเนาะ ดีดีแท้เลยเนาะอ่ะคละ
ก็ บานคา
เออ
ทางกาโอ้ย
ไอ้บางคนฉันจะเผาที่ของฉันแบบกระทบคนบ้านเรือนข้างเคียงเพราะไม่ใส่ใจเนาะ
มันพอ
แต่พี่น่ะโอ้โหบางเป็นคนที่มองการไกลมากเลยนะ คิดว่าถ้าเผาที่เราจริงแต่บางทีควันมันก็ลอยไป ทำให้คนอื่น
โอ้เจริญมันเล่งไป
เออเนาะ
เขาก็เนียงใหญ่พัดนำกันเนาะ
อ๋อ
กำปึงดัดอัตรอย
บาท
แล้วขังเบียร์แตรกินดัดน้องแตรบรรลุยาวโจโตกู
นี่โน
เรียบร้อยเลยจะเนียง
ก็เนี่ยมันมีสิทธิ์ตายเหมือนกันเนาะ
เนาะมันตอนมันนึกนะคนนะ
ใช่ เพราะว่ากระเนียงเวียป่ะไปแซงแม่นะ
คือเนี่ยออนแอร์ซ้ำคนเนียงตุ้ยปัญญา
ครับ ดีดีจังเลยเพราะจะร้อนประมาณจะร้อนหลายสนามเหมือน
นะ
ที่จะไปเอานะบอก
ที่ใบเที่ยวเตียนมัดไหน
เยอะ โอ้ดีเนาะเน่นแน่นเยี่ยมเนาะ
แน่นเฮ้ยแน่
โชคดีเนาะ
มันจะมาใบบุญกอดโอ้
บาท
แบนกลางดะหอยเลย
แต่คณะปกติเนาะปกติโชคดีโชคดีจังเลยเนาะ ได้มาเจอผมก็เมียนี่สำรองไหมนะ
นี่ตั้งแต่ตุกจะตะรถในปั๊มกี่นั่นก็แบตดะเปล่า
เหรอ เออ ตอนแรกเนี่ยเต้าไปเจอโชคดีเด้อ
นี่
ป้าเต้
ตึซับ
ฮะตื่นพ่อคนไหน
น้ำซับน้ำซับจะง่ายจน
น้ำซับเนี่ยเหรอไอ้น้ำซับที่ไปก่อนตื่นโนมันน่ะ
น้องหายก็เลยตะพุดกี่กายเต้าโอ้จะง่ายจน
โอ้โห ครับ น้ำ ใส
เยอะ ใส่จนมืดทัดหอดเงินตื้อบ่
โอ้
มาแล้วตื้อทลาโอ้
โบราณแต่ก่อนยังเที่ยวกูเคยกระบายนบางเนาะ
แตรเอ ดำนง จบ
ตรา
จบนู้นจำบิดกระทม้
โอ ใช่
บิดกระทมกี่ตรหอย
สมัยแต่ก่อนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะบางเนาะแบบว่า
บ้านอันนี้ไงบ้านอาตื้อซับ
ได้น้ำจุบน้ำซับนี่แหละจากแหล่งน้ำเนาะที่มาบริโภคมาดื่มโอ้ยบางเนี่ย
กระอบกระอบ
ใส่แล้วหอมมาหอมรากไม้เนาะบางเนาะ โอ้ดีดีจังเลย
เตาเจาะเตาปี
บาท
เจาะเตาปีตนับเสนี่เตา
บาทดีเนาะจ้าเต้าบางที่เจ้า
ตะเดะมาจัน
โชคดีโชคดีเออเนาะแม่นนะ
ตะดวงกระเตยนั่นนี่
โอเคนั่นบางนั่นเนาะนั่นมันนะ
แน่นาย
เออนั่นเฮย
ตะดวงโตกี่มันเกี่ยวไว้แต่
ครับเกิดติดธุระมั่งสายไม่ว่าง
ตะเตยหน้าเนาะ
เออไว้เต้าบางไม่เต้
มันโจ้ลงไปเตียมันโน่เตี้ยบ่
ดีจะมึงเต้นหนึ่งตรมือให้ตัวจำตัวเคยบานกี่ดำนู่นนะ ครับเต้าจ่อ เกียร์ห้อยนม
นู่นก็เอง
เออ
ก็มันเพราะมันตีนก็แต่ไอ้พวกไว้นอน
บาท จ้ะ
นี่ยังพงอ่ะตะโกนตรงเนี่ยไปที่ก็ไปบ้านที่เอ้ยที่ยัง โอ้ย ไปยกอ้อยได้ไปยกอ้อยที่น้ำมันเตือน
เออนุ่งหอยแม่นคนขยันอยู่ไหนก็ไม่ลำบากไม่อดหรอกนะบางเนาะ
โอ้ตะบ้านที่ย้อนที่ว่า
ได้ซีได้ขายได้จำหน่าย
โคตรก็ยกมาอ้อยอันนั้นก็ยกมาอ้อยอย่างนี้
เออนุ่งหอย อืม ไป
เรา
อืม อือหือ ไปแล้ว ค่ะพี่น้อง พี่ดาร์ลิ๊งเดินทางไปไหนมาไหนก็จะมีพกพา อุปกรณ์ ยามฉุกเฉินนะครับคือสูบนี้มันก็ช่วยเราได้ยามคับขันเวลา ประสบปัญหาเจอปัญหาในด้าน รถยางแบนหรือไม่ได้แตกทีเดียวนะมันยางแบนยางรั่วแบบ เล็กๆนิดๆเราก็สามารถแก้ไขแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้บางครั้งเราเดินทางไป ห่างจากหมู่บ้านไปในธุรกันดาร อาจจะ ไปเจอตะปูไปเจออะไรบางอย่างทำให้รถยางเราอาจจะยางรั่วยาง แบนโดยไม่ทราบสาเหตุ เราก็จะมีอุปกรณ์สำรองอุปกรณ์เสริมนะครับเพื่อที่จะ ใช้ในยามที่เรา ต้องใช้ ลมเพื่อที่จะสูบเข้าไปในรถของเราก็จะ ช่วยให้เราได้ ระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนี่แหละก็คือมีไว้ก็ไม่เสียหลายพกพาติดใต้รถไปด้วยก็ดีนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวเราต้องเดินทางกันต่อไปอีกไกลแสนไกลไปท่องเที่ยวใน รอบๆไม่ถึงจักรวาลนะ ไปกัน ว่า นี่ไงมาเส้นทางที่เราต้องเดินทางต่อไปก็จะเป็นลักษณะนี้พี่น้อง ก็ พามาชมบรรยากาศ ยามหน้า กลางเดือนมีกุมภาพันธ์นะครับ ก็ดีใจได้ช่วยกัน ได้ช่วย สูบรถในยาม ที่น้องเจอปัญหาก็ได้ช่วยกัน ไปกันต่อ